ถือเลข
ฮะ
ถือเลขเนี่ยพระถือเลข
อ๋อเพิ่นจัดให้ปู่บ่แม่
งานไหน
เปิดกระจกลงดูดู
พูดแม่ก็มา
เพิ่นถือเลขบ่
ถือเลข
ถึงไรบ่แม่
ถือแสนกว่าเด้อ
เพิ่นเลยจ้างหมอลำให้ปู่บ่แม่
จ้ามันจ้างมาให้กู
โอ้ค่ะท่านผู้ชมมื้อแลงบ่
เลขบ่ที่เล่นแม่
ไปแล้วเขาปีนขึ้นไปแล้ว
จบแล้วจบมื้อนี้
ขึ้น4 โมงรถ
อ้าวคือบ่ส่งข่าวเนาะบ้านใต้
ว่าสิแม่อยู่ดิจบ4 โมงหันติ
รถวิกี้แล้วนั่นเขาได้เข้าแล้ว
เขาปีนขึ้นไปแล้ว
เพิ่นจ้างหมอลำ
เขาไม่กลัวความสูง
เพิ่นก็สิได้เลขล่ะเนาะ
เพิ่นถือจักแสนแม่
150,000นี่ละ
ถือ150,000ได้จ้างหมอลำก็ชาวบ้าน
มาล่ำก็จะออกกันทุกคนไม่ไปถือ
โอ้
โอ้ย
ทุกคน
300 300 300แล้วแต่ราคาแล้ว
ปาดก็ว่าสิมาออกน้ำเพิ่นอยู่เด้
ยายไม่ได้ซื้อซื้อแต่ลูก
โอ้ถือตะลูก
ยายไม่ได้ซื้อหกประตู
ค่ะยาย
ยายซื้อแต่75005 7
ค่ะ
997อัน099ยายไม่ได้ซื้อ
ค่ะบ่ได้ซื้อวัดติ
ไม่ได้ซื้อ
ก็เว้าอยู่เด้ถ้าถูกสิมาออกซอยมันคิด
นี่ค่ะท่านผู้ชม
มันค่ายากอยู่แม่แม่
จ้างหมอลำนะคะท่านผู้ชม
โอ้ยเนาะ
ถือ150,000ถือวัดบ้านนั่นแหละก็เจ้าซื้อซ้ำนี้เนาะ
เนี่ยผู้ใหญ่บ้านคนที่เว้ากับแม่นั่นมื้อนั้นคนที่แม่แม่สัมภาษณ์นั่นบ่
อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
แมน
FC นะคะ ช่องเดือนสกาว
ไปค่ะ
Channel วันนี้มาตามเลข
สวัสดีค่ะ มาบ้านแม่พญานาคฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คือพอส่งข่าวเนี่ยหมอลำมาล่ำน่ะเฮ้อน่าสิส่งข่าวนี่เนาะ
แต่ดีก็ยังไม่หูมากๆนะ
โอ้ยมาว่าสิส่วนมากันมาแล้วใช่ล่ะมันไปทางไหนเจ้าของบ้าน
โอ้ไล่ไปซื้อกับเขา
บ่
เขาเจ้าของบ้าน
เจ้าเป็นใหญ่บ่
จ้า
หน้าตาคือกัน เจ้าอยู่บ้านใด
อยู่คำตะกร้า
อ๋อคนอำเภอคำตะกร้า มาท่านหมอลำบ่ล่ะ
โอ้ยบ่ไปฮอดบ่
แต่ว่าบ่ไปเบิ่งฮ้อน
โอ้มันฮ้อนติ
ถ้ามันบ่มักซะล่ะ
หมอลำก็ลำม่วนอยู่ดอก
หมอลำก็อยู่ใกล้ๆเนาะ
ป้าอยู่บ้านไหน
อยู่บงเหนือค่ะ อยู่บงเหนือค่ะ โอ้ยเนาะ มาบ่ทันเพิ่น เพิ่นสิได้แต่ไปเลข เขียนไว้บ่เนาะนำหมู่นี่ใส่ละแฟนเพิ่นผัวเพิ่นไปใส่โอ้ย คือบ่ส่งข่าวนี้เออเอาเปลี่ยนทิศทางใหม่ตัวนี้
ครับเพิ่นเฮ็ดเพิ่นง่ายๆเนาะ
อ๋อบ่มื้อใดเพิ่นสิมาส่ง
แต่วันจันทร์สิฮอด
จันทร์สิฮอด โอ้ยค่ะท่านผู้ชมรอวัน
เพิ่นเฮ็ดไว้ใหม่สิครับ
ตั้งใจอยู่ว่าสิมา มันคนคือสิหลายเนาะเลขมื้อเลขออกเนาะ
โอ้เขาจะเต็มที่ผู้ละแสนสองแสน
ก็โอ้ยเว้ามากขนคิงลุกเลยบัดนี้ค่ะ
ครับผม
ท่านผู้ชม ขนคิงลุกเลย
เย้ป้ามาก็คำตะกร้า
เลขยอดเงินนะคะเลขยอดเงินเนาะค่ะเนาะ
เพิ่น
เพิ่นได้ยังเลขยอดเงิน
ยังครับเพิ่นหู
ฮะ
ยังมันไม่ถูก
พอเพิ่นไปเฮ็ดเฮียนพยาบาล
บ่ทันได้ถวายแม่นบ่
เพิ่นไปเฮ็ดเฮียนอยู่เฮียนพยาบาลครับ
อ๋อเฮาไปเฮียนผู้ใหญ่บ้านก็ได้ เดือน
ค่ะ
เพิ่น
บ้านคือใส่สุดสวยแท้วะ
เพิ่นอยู่
เพิ่งจะเห็น
เพิ่นเฮ็ดเฮียนพยาบาลมื้อนี้เพิ่น ก็เลยจ้างหมอลำซิ่งมาอยู่เฮียนพยาบาลพุ่นล่ะ
อ๋อ
โอ้
เพิ่นบ่ได้มา
เดี๋ยวเฮาไปเฮียนผู้ใหญ่บ้านเนาะ เนาะเอาท่านผู้ชม
แค่นี้นะครับ
แม่เพิ่นไปไหนแม่เพิ่น
ค่ะ ไปถาม
ไปซื้อกับข้าวกับน้ำนะครับ
อ๋อ
ซื้อกับข้าว
ผู้ชม
โอ้ยให้โชคให้ลาภอีกเด้อปู่เด้อเดี๋ยวมื้อส่งสิมาอีกเด้อ
ครับวันจันทร์นานละ
วันจันทร์วันพาอยู่บ่
ครับวันจันทร์ใหญ่เพิ่น
วันจันทร์ไง เดี๋ยวไปเฮียนผู้ใหญ่บ้านค่ะจังสิรู้เรื่องผู้เจ๊แดงสัมภาษณ์มื้อนั้น เนาะ
หมานอยู่แต่ว่าซื้อลอตเตอรี่เอาบ่ได้ เพราะว่าฉันบ่เล่นเลข
ลอตเตอรี่นั่นล่ะเนาะค่ะ
ไป
รัฐบาลนะฮะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะสิตามหวยให้เพิ่นสิได้ยอดเงินเท่าใด ก็ต้องไปถามเมียผู้ใหญ่บ้านจังสิฮู้ มื้อนั้นสัมภาษณ์
คนสวย
เสียดายมาบ่ทันว่าสิมามื้อเช้านี่ยากแหม
ไปบ้านผู้ใหญ่บ้าน
คันแม่นมาพอดีเลย ไปบ้านผู้ใหญ่บ้าน ค่ะ ย่างไปถามเมียผู้ใหญ่บ้านก่อน
ยอดเงิน
แม่น บ้านผู้ใหญ่บ้านค่ะ คนคือสิถูกหลายเนาะ
เขาถือไรครับจะได้จ้างหมอลำครับ
เขาเจ้ากำลังหลือเวทีว่าสิมาแต่มื้อเลขออกพุ่นก็บ่มีผู้พามา ยากอยู่
คือปั๊บ กับตุ่มกับโฮมกับเว้ากันเลยว่า เพิ่นอยากฟังหมอลำ
เนาะแม่น
เราสิลงหม่องพุ่นแล้วไม่หม่องลงก็เลยใหญ่หม่องอื่น
เว้ากันอยู่ว่าสิมาจ้างซอยเพิ่นกันถือว่าซั่น ก็บ่มีเวลามา มาถามเลข มื้อนั้นนั่น ถามแม่อิหยังเพิ่นลงคลิป เพิ่นถูก03แหมถูก ยังไงอ้วนๆเพิ่นอยู่ไสน้อบ้านหลังใดดอก
สามงวดเลย
แม่น
03
03 78
78มา90
ค่ะ
90นี่เมียผู้ใหญ่เพิ่นฝัน มาบอกเพิ่น 90
เออเมียผู้ใหญ่ฝันบ่ แม่นว่ะ
ไปเฮ็ดอยู่พุ่นก็ได้คือกัน
อ๋อ
เพิ่นบอกหยังก็อยู่พุ่น
อัน
909บ่
905เพิ่นส่งน่ะ
เออแม่น
เมียผู้นี้บ่
แม่น
เป็นผู้ใหญ่บ้านป้าดผู้ใหญ่บ้านก็หนุ่มอายุจักปีแล้วนั่น
49ครับ
49จะ50เอ้าคือบ่ทันได้เฒ่า
เมื่อเฒ่าครับผู้ใหญ่บ้านนักก่อสร้าง
เนาะ
ไม่ได้โดนเลย
เฮ็ดสามงวด
โดนปีเลยได้เป็นพยาบาลมานี่
บ่แต่อายุ30พุ่นบ่40พุ่นบ่
ใช่ผู้ใหญ่บ้าน
ป้าดนี่ผู้ใหญ่บ้าน
โอ้สวัสดีครับ
49 49ยังบ่ทันได้เฒ่าอยู่
เพิ่นโอ้ยเพิ่นบุญบารมีเพิ่นก็ว่าแล้วเพิ่นซื้อเนาะ
เพิ่นได้หลายบ่ครับ
เมียเพิ่นมาบอกว่าซั่น
บ่หลายหรอกครับเพิ่นเพราะได้
ก็บ่หลายดอกแสนกว่า
โอ้ แสน เดี๋ยวหลักฐานของเก่าเพิ่น
เออกับแม่น
มีหลักฐานลายมือเดือนสกาว
ลายมือไผล่ะ
ลายมือเดือนสกาว
บ่
อ่าเด้
โอ้ยดาวบ่
เดือนสกาวนี่น่าจะได้รถนี่ไหม
มันเขียนเนี่ยคักปานนี้ทุกข่อยก็บ่เห็น
ฮะ
ของแท้ว่างั้นเลย
นั่นน่ะเห็นบ่ตาพ่อเพิ่นยังว่าของแท้
อ๋อเดือนเพิ่นเขียน
ก็งวดมื้อนึงหั่นแหม
งวดว่างหันเด้
ก็งวดมื้อนึงเด้
0550กับ90
เขียนให้ทำไมทำไม
โอ้
ซื้ออยู่ว่าสิไปซื้อ
คือบ่ลงมาแล้ว
โอ้มันถือคักโคตรติบ่
มาแต่ไส
เบิ่งหลักฐานของเก่า
ไปเฮียนบ่เห็น ยอดเงินได้หรอบ่
หลักฐานของเก่า
ยอดเงินได้
บ่เห็นเฮาก็ตัดเอาคือเก่า
ไม่พูดถึงตัวนี้เพิ่นบ่ได้
แม่น คนมีบุญมีหยังซื้อบารมีซื้อถือก็แล้วตัวนี้เพิ่นบอก905นี่
เหรอจ๊ะ
แม่น
โอ้ยยอดเงิน
ยอดเงิน509
90เออ
ยอดเงิน
ยอดเงิน
509 บาทแหมบ่มีหอดล่างหอดบนเนาะ
509แต่ที่แรกจังว่าอยากมาฟังยอดเงินละได้ละบ่
สินนาแม่
สิมาพร้อมกันเลยบ่กับส่ง
บ่ส่งแล้ว เพราะว่าเอา
ฮะ
นับยอดเงินให้ปูแล้วก็คือถวายปูนับเลย ถ้ายอดเงินเท่าใดก็คือเอาเท่านั้นบอกแล้ว
บัดนี้ผู้ส่งเพิ่นก็สิบ่มาอยากส่งบ่
บ่เอาบ่
มาเพิ่นต้องมาคือเก่านั่นล่ะเออ
ได้ตั้งหลาย
เพิ่น
ข่อยนี่เป็นผู้ส่ง
เพิ่นต้องมาอยู่แล้วเพิ่นมาอยู่แล้วค่ะท่านผู้ชมอันแม่นางน้อยนั่น
นั่นเลยครับ
แม่นางน้อยเพิ่นต้องมาอยู่แล้ว
มาขอเพิ่นหา
อ๋อนี่บ่แม่ผู้ใหญ่นั่นบ่
แม่ผู้ใหญ่กับบ่เฒ่า
นึกว่าเป็นผู้ใหญ่อ้วนใหญ่ๆอ้วนๆแม่ผู้ใหญ่เด้อตะเกาใหญ่ๆอ้วน
พี่แม่มาหาเพิ่นพี่แม่เพิ่นมาหาพี่แม่
ๆงวดก่อนออกกันจ้างหนังนี่
แม่ครับว่าหนังแล้วก็ให้อีกคืออีกหมอลำเออ
เออแม่นก็ซุ่มนุ่มกันร่วมกันเงินเนาะ
โอ้เบิ่งแล้วครับผู้ถือเขาก็อยากออกแล้วตรงนี้
แม่นอยากม่วนเด้เนาะอยากม่วนก็ออกกันผู้ละร้อยละใดผู้ละเจ้า
เกี่ยวหนังที่
ก็แล้วเอาหนัง
เพิ่นจ้างหนังเอาแล้ว
โอ้หนังเอาแล้ว
เพิ่นจ้างหนังแล้วได้งวดก่อนน่ะ
โอ้วันนี้
เออ
เบิ่งหนังครับหมอลำ
แม่นงวด78เพิ่นจ้างหนังผ่านไปแล้วบัดนี้เพิ่นอยากเบิ่งหมอลำ
โอ้หมอลำก็ได้แล้วบาดนี้
โอ้ยแต่แม่น
เอาแม่อันเพิ่นเว้าอยู่หั่นเพิ่นก็ว่าจะให้เจ็ดงวด โอ้
มื้อนี้เพิ่นก็เว้า
โอ้มื้อนี้ก็เว้าอีก
เพิ่นบวงสรวงมื้อเพิ่นมาบวงสรวง
เพิ่นมาเฮ็ดให้อยู่นี่
ผู้ใดเป็นคนขึ้นไปเว้าเวที
แม่ดาว
แม่
แม่ดาว
แม่
แม่ดาวบ่แม่ดาว
แม่นี่บ่แม่เจ้าของเพิ่นนี่บ่
แม่นี่เพิ่น
น้องเมฆ
น้องเมฆแม่ดาวหรือน้องเมฆคนนั้นบ่
อ๋อผู้มาส่งมื้อนั้นบ่
ผู้มาส่งคู่กัน
เออเออเออเห็นอยู่ผู้น้อยนั่น เพิ่นสิให้ตอนนี้เพิ่นได้0378แล้วก็90แล้วเนาะเพิ่นสิให้อีก
0378
สามงวดแล้ว
แล้วก็เก้า
สิเหลือออก
นี่มันสามงวดแล้วนี่
สามงวด
อีกสี่งวด
ก็สิเอา
เจ็ดงวด
เก้า
เจ็ดงวด
เจ็ดงวดบ่เอาเฝ้าซื้อเอาสันเฮาท่านผู้ชมงวดหน้าเดี๋ยววันจันทร์สิมาถาเพิ่นแต่เช้าเลยยอดเงินมาถวายเงินน้ำเพิ่นอีกเนาะมาถวายยอดเงินให้ปู่
ว่ามีวันจันทร์
ผู้ส่งเพิ่นต้องมาส่งอีกคือเก่าล่ะเพิ่นเคยส่งแต่ว่าเพิ่นสิเอายอดเงินบ่จ้าจ้าจ้า
เป็นหยัง
อยู่ไกลๆพุ่นล่ะบ่เป็นหยังดอก
งบลง
อยู่นั่นก็อยู่
งบลงเพื่อนก็ได้
บ่เป็นหยังดอก
เออบ่เอาหน้าก็ได้นี่เอางบใส่ตัวเลขนี่ก็ได้นี่บ่เอาก็ได้
งวดนี้ฝันละไปฮะงวดนี้ฝันละไปค่ะ
บ่จ้ะบ่ทันฝัน
บ่ทันฝัน งวดว่าหันฝันบ่ค่ะบ่ได้ทายเอาหน้าดอก <laughs> คนสวยย่านกล้อง
อืม
ค่ะงวดก่อนฝันบ่ค่ะฝันนำเลขปูนำแม่นบ่
โอ้ยมันเป็นเลขอันหยังเลขอัน <coughs> หยังก่อนนะหยังก่อนเลยอะไรว่าจังไดก่อนเลขยอดเงินแหม
เลขยอดเงินอ๋อเอาแต่แรกเลยแม่นบ่เลขยอดเงิน อันนี้เพิ่นก็มาส่งได้905เนาะมันก็
กันนะ
เออมันตรงกัน อันนั้นเพิ่นยอดเงินแต่509
ก็เลยซื้อแต่ก่อนซื้อแต่ก่อนนี่แล้วตอนก่อนเพิ่นสิมานี่มันก็เลยกัน
ก็เลยได้เต็มเลยแม่นบ่งวดนี้เพิ่นได้ไปยอดเงิน
เพิ่นบ่ทันได้ฮอดวันพระ
โอ้ต้องฮอดวันพระก่อนแม่นบ่
โอ้มือพากันเถอะ
อันละเพิ่นว่าวันจันทร์บ่วันพระ
ศีลแรก
ศีลแรกยังบ่ทันฮอดเพิ่งจะผ่านไปก่อนเนาะก่อนเฮาก็มาท่าเฮาก็มาเดี๋ยววันศีลนี่สิมาแต่เช้าอยู่ดอกสิได้ไปจังหันวัดเจ้าของบ่
ว่ามันยามแลงบ่เพิ่นยังสินับ
ฮะ
ว่ามันยามแลงบ่
ยามมื้อแลงบ่
เพราะว่าอันแกคนสิมาอันนั้นบ่ล่ะ
แม่นต้องให้มา
มา
มาเด้อค่ะท่านผู้ชมวันพระมารวบรวมเงิน ผู้ใดถูกนะ ผู้ใดถูกน้ำเพิ่นก็มา
แม่นจังจะถึงอีก
เฮาก็มาเฝ้าอยู่พี่เด้อช่วงเช้าโลดอย่าเฝ้ารวบรวมเด้อสิมานำอยู่ เสียเงินมาถวายปู่นำอยู่ ถูกหน่อยก็สิน้อยถูกหลายก็สิหลายล่ะเนี่ยค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้คืองวดก่อนเนาะค่ะเนาะ
มื้อวันพระที่เพิ่นยังกินนับ
วันหน้าจังเอาไม้มาตามให้แล้วมาบ่ทันหมอลำบอกเพิ่นอยู่เด้ว่าสิมาจ้างหมอลำซอย อันแม่หยังผู้เพิ่นนั่งอ้วนๆให้สัมภาษณ์อยู่มื้อนั้น
ยอดเงิน
ค่ะงวดหน้าตามใหม่เนาะค่ะวันศีลหน้าคือวันจันทร์ค่ะจังสิมานะคะท่านผู้ชมเจ้ แดงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยววันจันทร์มาตามให้ใหม่ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีค่ะ
นาตย่าเหรอ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะอุ้ยดอกคูณกันเหลืองนะ